Hier.
ตรงแขน ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ
Mij zou wel
ตรงแขนก็จะเป็นอย่างนี้เลย เพราะว่าเรามีแขนใหญ่ตรงแขนเราก็จะทำแบบนี้ไป
Ja, was das gut.
อย่างนี้เลย นี่เลย ก็ทำเองก็ได้แค่นี้แหละ เพราะว่าเราความรู้น้อยเนาะความรู้น้อย แต่เสื้อตัวนี้ทักเองคือชอบมากเลยชอบมากเลย เสื้อตัวนี้นะ ทักเองชอบมาก เป็นอะไรที่สวย ใส่เราเหมือนจะเป็นคนหุ่นดีนะจ้ะตัวนี้ เราก็ไปหาซื้อแบบวุ้งวิงวุ้งวิงมาใส่อย่างนี้เนาะ เนี่ย ไอ้ที่เสือเปิดหลังนี่ก็คือแบบทำให้มันเซ็กซี่เนาะทำให้เซ็กซี่ เวลาแบบ มีผู้ชายผ่านมา มีผู้บ่าวผ่านมา หรือว่ามองดูข้างหลังเราน่ะ มันก็จะเป็นอะไรเซ็กซี่นะจ้า เนาะเดี๋ยวตุ๊กอีกจักนิดหน่อย ตุ๊กก็จะลงไลน์แล้วเนาะขอบคุณน้องไอซ์เดี๋ยวพี่ตุ๊กน้องไอซ์มีไลน์ไหมมีไลน์ให้พี่ตุ๊กไหม เราจะได้คุยกันสะดวกหน่อยเนาะ พี่ตุ๊กจะไม่ค่อยขอไลน์เพื่อนๆนะจ๊ะแต่ว่า ถ้าจะมาแบบให้เรา ขอบคุณอะไรอย่างนี้อยาก ป้าตู่บอกว่าเก่ง อ๋อเก่ง <laughs> ก็คือไม่ได้เก่งอะไรมากมายก็ ตุ๊กก็คิดถึงแม่เนาะแม่เย็บผ้าให้แม่เย็บเสื้อให้ แต่พอมาถึงตัวเองอะเราเย็บไม่เป็นเราก็เลยต้องหัดเย็บ จ้ะ สามีนุ่งกางเกงเดี๋ยวก็กางเกงขาดเดี๋ยวก็กางเกงนั่นเกงนี่ เรายังใหม่อยู่เลยถ้าเราเอาทิ้งมันก็เสียดาย เราก็เลยต้องหัดเย็บหัดทำเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวตุ๊กก็จะลงไลฟ์สดเนาะ เพราะว่าต้องไปเยี่ยมคนอื่น เดี๋ยวน้องตะวันมาแบบโวยวายให้พี่ตุ๊ก เนี่ย ชอบเสื้อตัวเองมากๆเลย ทำเองชอบเองด้วยจ้ะ มันก็จะดูแบบ มันก็จะดูดีไปอีกแบบหนึ่ง อะไรที่มันปิดมากๆมันก็ไม่ดีด้วยจ้ะมันต้องเปิดหน่อย โอเคจ้าตุ๊กก็จะลงไลฟ์สดแล้วเนาะ น้องไอซ์บอกว่าพี่ตุ๊ก พี่หยกไลฟ์ สดโอเค เดี๋ยวพี่ตุ๊กไป โอเค พี่ยศไลฟ์สดเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้จ้าเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้จ้าโอเค bye bye ขอบคุณมากๆจ้า ขอลงไลฟ์สดก่อนนะคะขอบคุณ